นีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Sirindhorn. Train doors open on the left.
ต่อไปไปสิรินธรนะครับ เห็น เอส ซี บี สาขาบางพลัดนะครับ ครับเออเจออะไรสิริไพลินครับตึกสีส้มๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวัดครับ อันนั้นเป็นเมนนะครับ บ้านเรือนนะครับก็ เหมือนกับว่าเคยอยู่ชั้นสี่ดีๆแล้วมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะครับ ก็ได้ความรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ต่อไปก็คงชินครับอันนี้โรงเรียนพิมลวิทย์นะครับ โรงรับจำนำนะ นี่ครับอันนี้แต่ก่อนผมเคยครองแชมป์ทางข้ามนะครับตอนนี้โดนรถไฟฟ้าข้ามไปอีกชั้นหนึ่งครับ
สถานีสิรินธร
ถึงสถานีสิรินธรนะครับ
สิรินธร โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ The gap between train and platform.
ถึงสิรินธรแล้วครับ มีคนเข้ามาหนึ่งคนครับ ครับตอนจอดรอก็จะออกจะเหงาๆหน่อยครับตอนนี้ บี แอล ศูนย์หก นะครับสิรินธร ไปต่อเลยครับ ก็ในรถ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ทีนี้ออกมาสู่แสงสว่างแล้วครับ
สถานีต่อไป สถานีบางยี่ขันประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ต่อไปบางยี่ขันนะครับ
Next station, บางยี่ขัน Train doors open on the left.
สมาคมผู้ประเมินสำนักงานที่ดินกรุงเทพนะครับ คงจะเป็นเขตนี้ โฆษณาพิซซ่า เจอสวนครับเป็นขบวนดูแล้วเป็นขบวนสั้นๆนะ จอดที่บางยี่ขันนะครับ
สถานีบางยี่ขัน บางยี่ขัน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางยี่ขัน Station. Please mind the gap between train and platform.
ตอนนี้ก็ บ่ายสองสี่สิบสามนะครับ นี่ครับประตูรถนะครับเปิดทางด้านซ้ายตลอดเลยนะตั้งแต่จาก เตาปูนนะครับ ออกจากบางยี่ขันแล้ว